ข้อ ยี่สิบสอง ข้อใดมีคำที่ใช้ตัวสะกดในแม่กก ข้อหนึ่ง เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้าง ข้อสอง เราพบกันใต้ดวงตะวันรอน ข้อสาม งานหนัก งานเหนื่อย งานนาน ข้อสี่ ยามเธอนอน ฉันจะกล่อมนิทรา อ่ะ เขาถามถูกไหมว่าตัวสะกด ที่เป็นแม่กก น้องทุกคนก็ต้องรู้ก่อนว่าแม่กกคืออะไร แม่กก คำว่าแม่กกหมายความว่าตัวสะกดที่จะต้องลงท้ายด้วยแม่ที่เป็นกอไก่ถูกปะ หรือเสียงเป็นกอไก่ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มดูเลยว่าข้อหนึ่งถึงข้อสี่เนี่ยมีคำไหนบ้างที่ลงท้ายด้วยแม่กก แล้วก็เริ่มดูเลยนะ เบื้อง แม่กงถูกไหม บน แม่กล กล แม่กล ฟ้าไม่มีตัวสะกด กว้างแม่ เกย อ่ะ ทีนี้มาดูข้อสอง อันนี้ก็ไม่มีเลยถูกปะ เป็นแม่งองูอย่างนี้ ไม่ถูก ทีนี้มาดูข้อสอง เราไม่มีตัวสะกดถูกไหม พบแม่กบ กันแม่กล ใต้ไม่มีตัวสะกด ดวงแม่กง ตะไม่มีตัวสะกด วัน แม่กล ลอน แม่กล อันนี้ก็ไม่มีแม่กกอีกก็ผิดอีก ข้อสาม งานแม่กล อันนี้พี่ดูแค่ตัวสะกดนะ เพราะโจทย์ถามแค่ตัวสะกดเนาะ บางคนถามว่าทำไมพี่ไม่เห็นดูเลยคะว่าเบื้องก็เป็นบอใบไม้ถูกไหม อ่ะ กว้างก็เป็นแม่กกแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เพราะว่านี่คือพยัญชนะต้น แต่โจทย์ต้องการถามตัวสะกดนะ เพราะน้องบางคนชอบถามพี่มาอย่างนี้ อ่ะ คำว่างานแม่กลถูกไหม หนัก อ้าว เจอแล้วนี่ ตัวสะกดที่เป็นกอไก่ก็เป็นแม่กก ก็คือข้อสามนี่คำว่าหนัก มาดูต่อสิ นองานก็คือแม่กล เหนื่อยคือแม่เกย งานก็คือแม่กล นานก็คือแม่กล เพราะเป็นนอหนูเหมือนกัน ข้อนี้แหละ ถูกแล้ว มีตัวสะกดแอบกาไว้ก่อน มาดูข้อสี่สิ ข้อสี่ผิดตรงไหน ยาม แม่กลม เธอมันมาจากทอ แล้วก็สระเออ อย่างนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นนี้ก็ไม่มีตัวสะกด นอนก็แม่กล ฉันก็แม่กล จะก็ต้องไม่มีตัวสะกดเหมือนกัน กล่อมคือแม่กลม นิดก็คือแม่กดถูกปะ ทราก็คือไม่มีตัวสะกด อันนี้ก็ผิดเพราะว่าไม่มีตัวที่เป็นแม่กกเลย เพราะฉะนั้นจากสามข้อนี้มีตัวที่เป็นแม่กกตัวเดียวก็คือคำว่างานก็คือคำว่าหนักนั่นเอง ซึ่งลงท้ายด้วยกอไก่ เพราะฉะนั้นสรุปข้อนี้ต้องตอบข้อสามนะคะ